สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 22 เมษายน 2567 นะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับ 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮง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 นะครับไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับวันที่ 22 เมษายน 2567 นะครับวันนี้นะฮานอยเฉพาะกิจหรือเวียดนามเฉพาะกิจเด่น 2 3 4 เด่นที่ 2 กับ 3 รอง 4 นะถ้า 4 มาก็ 4 7 4 8 4 9 4 0 นะครับ 4 7 4 8 4 9 4 0 นะถ้า 2 มากับ 3 มาก็2 7 3 7 2 8 3 8 2 9 3 9 2 0 3 0 นะครับตามนี้นะครับ เอา ทำไง เข้ามาหากันอีกแล้ว โอเค ถูกต้องแล้วนะ ครับตามนี้นะครับ เด่นนะครับเด่น 1 2 3 4นะขอเน้นที่2กับ3นะครับ ลอง4นะครับ3 4นะครับขอฟันที่3แล้วกันนะครับ3 7 3 8 3 9 3 0นะ3 7 3 8 3 9 3 0ส่วนชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับ7 8 9 0วินกันกับ2 3 4นะครับตามนี้นะครับสายรูดสายวิ่งก็3นะ กับ2นะ ลอง4นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับแนวทางเท่านั้นนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับก็ตามนี้นะครับเรียบร้อยแล้วจบข่าวนะครับจดเอาเลยนะครับ ครับ ฮานอยเฉพาะกิจออก 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับตามนี้เลยครับ ครับขอบพระคุณครับขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้เนาะ โชคดีโชคดีนะครับเฮงๆครับสวัสดีครับ